สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูแกงไก่หน่อไม้สดนะครับเป็นแกงกะทิ โอเคเดี๋ยวเริ่มจากส่วนผสมเลยดีกว่าก็จะเป็นไก่นะครับโจ๊กใช้เนื้อไก่แล้วก็เป็นสะโพกติดน่องน่องติดสะโพกนั่นแหละเอามาสับเพราะมันจะมีกระดูกปนมาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลานะครับไว้ปรุงรส เลือดไก่ต้มครับอันนี้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อย ใบโหระพาครับ ใบมะกรูด อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ น้ำตาลปี๊บ พริกแกงเผ็ดครับ แล้วก็กะทิวันนี้โจ๊กใช้เป็นกะทิถุงชาวเกาะนะครับก็หาซื้อง่ายโจ๊กได้มาจากตู้แช่ในห้างน่าจะบิ๊กซีนะครับก็คือเราต้องไปซื้อแผนกตู้แช่นะครับเพื่อนๆโจ๊กเคยไปเดินหาแผนกของแห้งมันไม่มีมันอยู่แผนกตู้แช่นะครับ ลองใช้ดูครับ คือเคี่ยวแล้วมันแตกมันด้วยแล้วโจ๊กว่ามันสะดวกดี หน่อไม้ครับผมเป็นหน่อไม้สดอันนี้พระเอกเลยก็คือ โจ๊กปอกหั่นเอาไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ต้มแต่ลองชิมดูแล้วมันขมฉะนั้นเราต้องต้มออกนิดนึงก็คือเดี๋ยวเราจะต้มน้ำเดือดนะครับ โอเคแต่เราเริ่มเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับผม พอน้ำเดือดนะครับเพื่อนๆโจ๊กจะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับก่อนเราต้มหน่อไม้นะครับ เสร็จแล้วเราก็หน่อไม้ลงไปต้มหลังจากน้ำเดือดเนี่ยต้มประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด นาทีก็พอนะครับ วันนี้หม้อใหญ่เลยใช้หน่อไม้เยอะหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้มแบบนี้นะครับประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาน้ำออกแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกงกันครับ หลังจากที่เราต้มมาจนครบเวลาแล้วนะครับสังเกตน้ำจะเหลืองๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราเดี๋ยวเราจะตักไปพักไว้ นี่นะครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆเราจะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวโจ๊กจะเอาไปพักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาผัดพริกแกงกันแล้วก็อันนี้ไปใส่ตอนสุดท้ายเนาะ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราต้มหน่อไม้เสร็จแล้วเราจะเริ่มแกงแล้วนะครับโจ๊กก็จะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดกับพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอน้ำมันเริ่มร้อนสักหน่อยเราก็ใส่พริกแกงลงไปค่อยๆผัดนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ โอเคครับเอาพริกแกงลงไปเลย ผัดจนมันมีกลิ่นหอมเลยนะครับเพื่อนๆ พอพริกแกงเริ่มเกรียมหอมๆนะครับเราจะใส่กะทิลงไปก่อนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเล็กน้อย เพื่อที่จะเอาไปเคี่ยวกับพริกแกงก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวตีพริกแกงละลายนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเร่งไฟมาจากเดิมนิดหน่อย โอเคครับพริกแกงละลายแล้วหลังจากนี้เราจะต้องเคี่ยวจนพริกแกงมาได้ที่สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับเพื่อนๆหลังจากที่กะทิกับพริกแกงเราเนี่ยเริ่มแตกมันแล้วโจ๊กจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปปรุงรสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอให้เจ้าน้ำตาลปี๊บละลายด้วยโจ๊กจะใส่น้ำตาลปี๊บไม่เยอะเพราะว่าไม่อยากให้มันออกหวานมากนะครับ เราก็ตามด้วยน้ำปลาครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ผัดส่วนผสมสองอย่างนี้นะครับรอจนน้ำตาลปี๊บละลาย ตอนนี้น้ำตาลปี๊บโจ๊กละลายแล้วนะครับเพื่อนๆก็ จะเป็นเนื้อไก่นะครับที่เราสับเอาไว้นะครับใส่ลงไปเลย ตรงนี้เร่งไฟได้นิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดให้เนื้อไก่มันสุกในหม้อเลยนะครับ หลังจากที่เราผัดไก่กับพริกแกงนะครับมาจนเนื้อไก่เริ่มสุกแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับเดี๋ยวเราจะเติมกะทิ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็เราจะเติมน้ำเล็กน้อยเนื่องจากว่ากะทิถุงจะค่อนข้างข้นนะครับ เหมือนเป็นการใช้แทนหางกะทิ คราวนี้เราก็คนนิดนึงครับป้องกันไก่ที่มันอยู่ติดก้นหม้อมันไหม้กับพริกแกงนะครับให้มันลอยตัวขึ้นมา จะได้ประมาณนี้ คราวนี้เราก็เร่งไฟครับผมรอจนกว่ามันจะเดือด แล้วก็ไก่เนี่ยสุกแน่นอนเช็คเรียบร้อยแล้วครับถ้ากรณีที่เพื่อนๆใส่เครื่องในไก่ด้วยก็ต้อง อ่าต้มนานกว่าแกงนานกว่าปกตินิดนึงเพราะว่ามันจะสุกยากกว่านะครับ พอแกงเราตั้งมาจนเดือดสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆโจ๊กจะใช้เกลือเพื่อเป็นการกระชับรสชาตินะครับน้ำปลาเนี่ยเราใส่เพื่อให้มันออกรสเค็มก็จริงแล้วก็หอมแต่ถ้าอยากให้รสเค็มมันชัดเจนต้องเป็นเกลือนะครับ พอดีเมื่อตอนแรกโจ๊กวางไว้แล้วลืมหยิบให้ดู ตอนนี้ไก่เราสุกแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่หน่อไม้แล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยหลังจากที่เราใส่เกลือนะครับ วันนี้หม้อใหญ่นิดนึงมันอาจจะล้นได้ พอเราใส่หน่อไม้ลงไปเนี่ยเดี๋ยวเราคนให้มันเข้าที่สักนิดนึงแล้วคราวนี้เราก็จะไม่คนนะครับเพื่อนๆตั้งให้มันเดือดแบบนี้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้า นาที เพื่อให้หน่อไม้เนี่ยมันสุกได้ที่ หลังจากตั้งไฟมาสักระยะหนึ่งนะครับตามเวลาที่โจ๊กบอกนะครับตอนนี้หน่อไม้ก็ได้ที่ละไก่ก็ได้ที่ทุกอย่างโอเคหมดเราก็จะเริ่มใส่ เลือดนะครับซึ่งเป็นเลือดไก่ต้มโจ๊กล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันโดนความร้อนอีกสักครู่หนึ่ง สองสาม นาทีนะครับก็จะสามารถใช้ได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวรอรอมันเดือดสักครู่หนึ่งครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เลือดโจ๊กสุกได้ที่แกงโอเคแล้วเราพร้อมทานแล้วเราก็จะใส่ผักโรยล็อตสุดท้ายลงไปนะครับก็เริ่มจาก พริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็ใบมะกรูด สองอย่างนี้พอใส่ลงไปสีสีสันของแกงจะดูน่าทานมากขึ้นแล้วก็กลิ่นหอมของแกงเนี่ยจะเด่นชัดขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่าเขามีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่แล้วทั้งใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับ นะครับ เดี๋ยวรอเรารอให้ความร้อนมันโดนใบมะกรูดกับพริกสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบโหระพาเลยครับ ใบโหระพาเนี่ยหลังจากที่เราใส่แล้วนะครับเราก็สามารถปิดไฟได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะหดมันจะเหี่ยวลงไปแล้วก็ใบโหระพาเนี่ยเวลามันโดนแกง นานๆมันจะสีค้ำครับไม่น่าทาน นี่นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขอปิดที่ควันนิดนึงเสียงมันดัง แกงไก่ใส่หน่อไม้สดนะครับเป็นแกงกะทิ ง่ายๆแบบนี้เลยทานกับข้าวสวยก็ได้ขนมจีนก็ได้เดี๋ยวนี้โจ๊กคงเอาไปทานกับขนมจีนแล้วก็ข้าวสวยแล้วก็แบ่ง เพื่อนๆเขาที่งานข้างหน้านั้นนะครับ ยังไงเดี๋ยวโจ๊กเขียนส่วนผสมต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำทานดูทำหม้อใหญ่ๆแบบนี้ก็ใช้กะทิถุงของชาวเกาะก็ได้นะครับเพราะว่า คือมันสะดวกอ่ะเราไม่ต้องมาคั้นมากมายนักแล้วก็ซื้อปุ๊บก็ใช้ได้เลยข้นเหมือนกันแตกมันเหมือนกันนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผม วันนี้โจ๊กต้องไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ